この身で万象を粛清する。代価を断つ。やかと罪を償う。お前の罪を罪を償うがいい。かた代価を断つ。
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะมาอัปเดตไกด์ตัวละคร Cyno เนาะเนื่องจากตัวละคร Cyno ฮะได้ rerun กลับเข้ามาอีกครั้งแล้วใน patch สี่จุดสอง เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตไกด์ของพี่โน่กันสักหน่อยฮะตรงนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเลยณ patch สี่จุดสอง Cyno เนี่ยมีแนวทางการเล่นแบบไหน การจัดทีม การปั้นตัวละครเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับตัวละครตัวนี้ฮะ เราจะมาคุยกันแบบครบถ้วนทั้งหมดเลยแบบฉบับอัปเดตด้วยฮะ เหมือนเดิมไม่ให้การเสียเวลา เดี๋ยวผมพาไปที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่านะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easycard ไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะ ได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะ ไม่ว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password หรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี ฮะ ราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้นะ เพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะ ที่สำคัญฮะ ทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะ ปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ สำหรับใครที่ตามหา ไอ ดี โลราคาคุ้มค่าโดนใจ วันนี้ผมขอแนะนำร้านปากิติโล ทางร้านมี ไอ ดี ให้เลือกมากมาย ทั้งเกม Genshin Impact และเกมซาเรล โดยเพื่อนๆสามารถเช็ครายละเอียด ไอ ดี ได้ตามภาพตรงนี้เลยฮะ และก็ที่สำคัญทางร้านเนี่ยมีรับประกัน ไอ ดี ให้กับเพื่อนๆฮะ สูงถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันกันเลยทีเดียวเนาะ และก็วิธีการสั่งซื้อนั้นมีความสะดวกรวดเร็ว และก็ง่ายดายมากฮะ เพื่อนๆสามารถทำรายการเองผ่านทางเว็บไซต์ได้เลย สำหรับใครที่สนใจนะฮะผมได้แปะลิงก์ในคำอธิบายร่างคลิปนี้แล้วนะฮะ และก็สำหรับในส่วนหัวข้อแรกเลยนะครับผมพามาดูกันที่จุดเด่นตัวละคร และก็แนวทางการเล่นของตัว Cyno กันฮะ ซึ่งจุดเด่นก็เลยตรงนี้แน่นอนฮะ Cyno เนี่ยมาเป็นตัวละคร damage หลักธาตุไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ใช้อาวุธเป็นหน้าของหอกด้วยฮะ ซึ่ง gameplay หลักเลยของตัว Cyno เนี่ยจะอยู่ที่ skill ulti ฮะ คล้ายๆกันกับจะพวกของอิโตหรือว่าเซียวฮะ ที่กด ulti แล้วก็จะมีการเปลี่ยนร่างหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีอะไรแบบนี้ฮะ ซึ่ง Cyno ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เวลากด ulti แล้วฮะ จะทำการเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีจากที่ใช้หอกเนี่ยจะไปใช้กรงเล็บเนาะในการข่วนแทนฮะ ซึ่ง gameplay เนี่ยจะเน้นไปที่การโจมตีปกติเลย skill ห้าตรงนี้เมื่อเรากดแล้วจะเป็นการใช้กำปั้นเนาะทุบไปที่พื้นฮะ ก็เรียกได้ว่ากระโดดทุบกันแบบสะใจเลย แล้วก็ถัดมากับแนวทางการเล่นตัวละคร Cyno กันบ้าง ตัวละคร Cyno ครับมีแนวทางการเล่นที่ค่อนข้างง่ายมาก เนื่องจากตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครยืนสนามเนาะ เพราะฉะนั้นเรา set up ฮะตัวละคร support อะไรให้เรียบร้อยก่อน กลับมาเล่นตัวของ Cyno เป็นตัวละครสุดท้าย กด ulti ฮะ แล้วก็ทำการสแปมการโจมตีปกติ แล้วก็ใช้ skill ธาตุฮะ กดให้ตรงจังหวะดวงตาที่ขึ้นมากลางหน้าจอตรงนี้ เท่านี้เองฮะ จบแล้วกับตัวละคร Cyno เป็นตัวละครที่ดูเหมือนจะเล่นไม่ค่อยยากฮะ แต่ว่าต้องใช้ step ในการเล่นพอสมควร มันสลับตัวออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเจอ monster ที่แว้นหนีเราหรือว่า monster เปลี่ยน wave เนี่ย ตัวของ Cyno ฮะต้องสลับตัว support ออกมาเพื่อทำการ set up ใหม่นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสีย แต่ว่ากลับกันตัวของ Cyno เนี่ยจะสู้กับมอนที่ไม่เยอะเก่งมากฮะ มอนตัวหนึ่งสองตัว หรือเป็นจำพวกบอสฮะเรียกว่าเป็นนักล่าบอสเลยก็ว่าได้เนาะสู้กับบอสสบายๆฮะสะใจอย่างแน่นอนเนาะและก็ต่อไปเรามาดูที่การทำงาน skill ของตัวละคร Cyno กันบ้าง เริ่มที่การโจมตีปกตินะฮะ การโจมตีปกติตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นพิเศษเลย เป็นการโจมตีด้วยหอกต่อเนื่องอยู่ที่ สี่ ครั้งฮะ การชาร์จโจมตีจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าเหมือนกันเลยฮะกับตัวละครหอกอื่นๆทั่วไปฮะ พุ่งลงจากอากาศก็เหมือนกันเลยกับตัวละครหอกอื่นๆทั่วไปนะฮะพลังของตัวคูณก็ตามภาพตรงนี้เลย เรื่องของแอนิเมชันก็แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็สำหรับ skill ต่อไปฮะเรามาดูกันที่ skill ธาตุของตัวละคร Cyno กันบ้าง skill ธาตุเนี่ยมีอยู่ที่ สอง โหมด สอง แบบเนาะโหมดแรกเลยเป็นโหมดปกติฮะตอนที่เราเนี่ยยังไม่ได้กด skill ulti ฮะก็เป็นการพุ่งไปด้านหน้าทำความเสียหายไฟฟ้าแก่ศัตรูตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นพิเศษเลยฮะอีกโหมดหนึ่งคือโหมดที่เราเนี่ยใช้ตอนที่ตัวของ Cyno ฮะอยู่ในท่าไม้ตายหรือว่าอยู่ใน ulti นั่นเองเมื่อเรากดใช้งานแล้วจะใช้สองกรงเล็บเนาะสองมือฮะกระโดดไปทุ่มใส่ศัตรูประมาณนี้ฮะและก็ตรงนี้มันจะมี mechanic พิเศษด้วยถ้าเกิดเรากด skill ธาตุตรงจังหวะที่มีรูปดวงตาขึ้นมากลางหน้าจอตรงนี้นะฮะมันก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษเสริมเข้าไปด้วยฮะอย่างเช่นเพิ่ม damage แล้วก็มีหน้าของเอฟเฟกต์ทำ damage เพิ่มเติมเป็นสามแฉกไปด้านหน้าแบบนี้ด้วยฮะแล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรากดใช้งานในส่วนของ skill ธาตุในโหมด ulti ฮะมันจะมีการเพิ่มระยะเวลาคงอยู่ของ skill ไม้ตายหรือว่าระยะเวลาของโหมด ulti ฮะของตัวคอนไซโนเนี่ยยืดเวลาเพิ่มขึ้นด้วยฮะตรงนี้ซึ่งเพิ่มไม่ถึง สี่ วินาทีเลยเรียกได้ว่า ulti เราจะนานขึ้นแบบมากๆเลยฮะแล้วก็ตัวคูณดูได้ตามนี้เลยนะตัวคูณโหมดปกติฮะก็ข้างบนตัวคูณในโหมด skill ulti ฮะก็อยู่ที่ข้างล่างฮะเรื่องของ cooldown ถ้าเกิดว่าอยู่ในโหมดปกติฮะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วิถ้าอยู่ในไม้ตายฮะ cooldown เนี่ยจะน้อยมากเลยอยู่ที่ สาม วินาทีเท่านั้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับในส่วนต่อไปนะฮะเราดูกันที่ skill ไม้ตายหรือว่า ulti กันบ้างฮะอันนี้เมื่อกดใช้งานแล้วจะเป็นการแปลงร่างเนาะตัวคอนไซโนฮะจะเปลี่ยนการโจมตีปกติชาร์จโจมตีพุ่งลงจากอากาศทั้งหมดเลยฮะเป็นความเสียหายไฟฟ้าหมดเลยและก็ตรงนี้จะมี buff พิเศษด้วยจะมีการเพิ่มความชำนาญธาตุฮะของตัวละครไซโนเองเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็มีการต้านทานการหยุดชะงักฮะของตัวละครไซโน และก็ตรงนี้จะมีการต้านทานฮะทนต่อความเสียหายปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าด้วย ซึ่งตรงนี้ฮะเขาบอกว่าไม้ตายของตัวละคร Cyno เนี่ยจะหายไปทันทีเลยเมื่อ Cyno ออกจากสนามฮะเพราะฉะนั้นสลับตัวละครไม่ได้นะฮะ แล้วก็ ulti ฮะยืดเวลาได้นานสุดถึง สิบแปด วินาที ก็วิธีการยืดเนาะก็คือในส่วนของ skill ท่าที่พูดไปเมื่อกี้นั่นเองฮะทางด้านของตัวคูณการโจมตีปริชาร์จโจมตีทั้งหมดฮะเราจะใช้ที่ skill ulti ฮะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องอัพ skill หนึ่งเลย อัพที่ skill ulti อย่างเดียวถือว่าเพียงพอแล้วนะฮะ แล้วก็เรื่องของตัวคูณทั้งหมดดูได้เลยฮะที่ตรงนี้ชำนาญธาตุเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อย กันเลยเดียวฮะหนึ่งร้อย หน่วยเนาะ cooldown skill ulti อยู่ที่ ยี่สิบ วิฮะ แล้วก็ช่วงเวลาต่อเนื่องพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ สิบ วิฮะ เราสามารถใช้ skill ธาตุยืดได้ถึง สิบแปด วินาทีเนาะ แล้วก็ตรงนี้ฮะพลังงานธาตุอยู่ที่ แปดสิบ หน่วยถือว่าใช้งานค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะฮะ และก็สำหรับถัดมาผมพามาดูกันที่พรสวรรค์ติดตัวของตัวละคร Cyno สักเล็กน้อยฮะ เริ่มที่พรสวรรค์อันแรกเลย อันนี้แหละฮะคือดวงตาที่เราพูดถึงเนาะ ในโหมด ulti ฮะมันจะมีดวงตาอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมากลางหน้าจอของเราเนาะ ถ้าเกิดว่าเรากด skill ธาตุในจังหวะที่ดวงตาโผล่ขึ้นมาหรือว่าตรงจังหวะฮะ มันจะทำ damage เพิ่มขึ้นด้วยตามไปเลย แล้วก็จะมีการปล่อยเนาะสายฟ้าเข้าไปข้างหน้าอีก สาม อันด้วย ก็ถือว่าพยายามกดให้ได้ตรงจังหวะตรงนี้จะค่อนข้างคุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองฮะ แล้วก็ต่อไปทางด้านของพรสวรรค์ติดตัวอันที่สองฮะ การโจมตีต่อไปนี้ของตัวละคร Cyno เนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามค่าความชำนาญธาตุของตัวละครเขาเองฮะ ซึ่งก็มีการบวกตามไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ เพราะฉะนั้นตัวละคร Cyno เนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นค่าชำนาญธาตุอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ต่อไปกับพรสวรรค์ติดตัวอันสุดท้ายแล้ว เมื่อทำคำขอการออกสำรวจในเมืองซูเมรุนะฮะที่ใช้เวลาเนี่ย ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป เราจะรับของรางวัลเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับในส่วนต่อไปนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องการจัดทีมและการปั้นตัวละคร Cyno กันฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเทคนิคการเล่นตัวละคร Cyno แบบสักเล็กน้อยละกันเนาะ เราจะเป็นต้องทำการ set up ตัวละครอีก สาม ตัวละครให้พร้อมก่อนฮะ อย่างเช่นตามภาพนี้เลย เปิดโล่จงหลีเรียบร้อยฮะ ulti นาฮิดะกลับมาเป็นทางด้านของฟิตฮะ แล้วก็ ulti ตัวละคร Cyno ฮะ กด skill ท่าไปเลย หนึ่ง ครั้งฮะ หลังจากนั้นเราทำการสแปมตีปกติรัวๆ spam skill ธาตุรัวๆได้เลย ในกรณีที่เพื่อนเนี่ยใส่เป็นเซตด้านของ สี่ Tiring Fury ฮะ มันจะกด skill E ได้ค่อนข้างทีค่อนข้างรัวค่อนข้างบ่อยมากๆนั่นเองเนาะ อย่างตรงนี้ผมจะพามาดูกันอีกรอบนะฮะ กด Cyno แล้วกดทางของ skill E ไปเลยฮะ ตีปกติ skill E อีกหนึ่งครั้งฮะ แล้วก็รอดวงตาขึ้น E อีกหนึ่งครั้งฮะ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆฮะ จนเราเนี่ยกดดวงตาให้ตรงฮะสามครั้ง หลังจากนั้นเราทำการสลับตัวออกฮะ มา set up ใหม่ฮะ เปิดโล่จงลีใช้ฟิตใช้นาฮิดะฮะ กลับมา ulti Cyno จะมาแบบพอดีเป๊ะฮะ หรือถ้าเกิดว่าใครฮะไม่ได้ใช้งานเป็นเซตสี่ Tiring Fury ก็เล่นเหมือนกันเลยฮะ set up ตัวละครอื่นให้เรียบร้อยกลับไปที่ตัวละคร Cyno ulti แล้วกด skill ธาตุไปเลย เพียงแต่ว่าจุดต่างฮะตรงนี้เราจะไม่มี E หนึ่งครั้งระหว่างที่ดวงตาจะมาฮะ เพราะว่าเราจะไม่มีลด cooldown skill ธาตุฮะ หลังจากนั้นเล่นเหมือนเดิมเลย ดวงตามาครั้งแรกกดให้ตรงฮะ ครั้งที่สองกดให้ตรง ครั้งที่สามกดให้ตรงฮะ หลังจากนั้นก็สลับตัวออกไป set up ใหม่ฮะ พอกำลัง Cyno ulti มาพอดี เราก็เล่นแบบเดิมเลยคร่าวๆ Cyno เนี่ยก็จะวน skill เป็นประมาณนี้ อาจจะเล่นมากกว่านั้นก็ได้ หรือว่าเล่นน้อยกว่านั้นก็ได้ ขอแค่ทำพลังงานตัวละคร Cyno ไม้ทันกดตีทุกครั้งก็เพียงพอแล้วนะฮะ และก็สำหรับในส่วนต่อไปนะฮะ เรามาพูดถึงการจัดทีมของตัวละคร Cyno กันบ้าง ไปได้ดีจริงเหมาะจริง คือไปกับตัวละครธาตุไม้ฮะ อย่างทีมแรกเลยฮะ เล่นเป็นทีม Cyno แอคเกแวตฮะ เล่น Cyno กับไม้เนาะ ตัวละครที่แปะไม้ให้ดีและ buff ได้ฮะ เป็นทางด้านของนาฮิดะ ถ้าใครไม่มีนาฮิดะเนี่ย เน้นธาตุไม้นอกสนามได้ฮะ อย่างเช่น เล่นเป็น เอ็ม ซี หรือว่าเล่นเป็นตัวละครอื่นๆที่สามารถแปะไม้นอกสนามได้ก็สามารถเล่นกับตัวละคร Cyno ได้ฮะ และก็ตัวละครไฟฟ้าอีกหนึ่งตัว เพราะอะไรฮะ เพราะว่าตัวละคร Cyno เนี่ย anti cross แปดสิบ ค่อนข้างเยอะเลยฮะ จำเป็นต้องมี ulti ตลอดเวลา เพราะนั้นการใส่ฟิตเข้าไปจะค่อนข้างช่วยค่อนข้างเยอะฮะ ก็ใส่ฟิตเข้าไปช่วยเติม damage ช่วยปั่นพลังงาน ตัวละครสุดท้ายเป็นตัวละครเอาชีวิตรอดฮะ พวกโล่หรือว่าพวก heal จะค่อนข้างเหมาะกับตัวละคร Cyno มาก ใครมีจงหลีใส่จงหลีได้เลยนะฮะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งจะเป็นทีม Cyno บรูมฮะ ทีมนี้จะคล้ายๆกันเลยกับทีมเมื่อกี้เพียงแต่ว่าเราจะใส่ตัวละครธาตุน้ำเข้าไปอีกหนึ่งตัว จะกลายเป็น combo ฮะที่ Cyno เนี่ยสามารถทำบีบอัดแอคกาแวตได้ด้วย และก็สามารถติดทางด้านของไฮบาบูมได้ด้วยฮะ เพราะ Cyno เนี่ยเราเน้นชำนาญธาตุอยู่แล้วฮะ บางคนเนี่ยยืนในพื้นนาฮิดาด้วยชำนาญธาตุก็ ห้าหกร้อย แล้ว ได้ทางด้านของไฮบาบูมไปก็ถือว่าเสริม damage ได้ให้กับตัวละคร Cyno ค่อนข้างดีเหมือนกันฮะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยจะใช้ไปทางของ Cyno นาฮิดะฮะ ธาตุน้ำใช้ไปทางด้านของเย่หลานก็ได้ ใช้ไปทางด้านของนายน้อยก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวละครสุดท้ายใส่เป็นจงหลีก็ได้ หรือใครฮะใช้เป็นหมอไปที่มีแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะฮะ ยกตัวอย่างทีมแรกเลยฮะ ตรงนี้ผมพามาดูทีม Cyno แอคกาแวตก่อนฮะ แล้วก็ทำการ set up อีกสามตัวละครให้เรียบร้อย กลับมาเล่นเป็นตัวละคร Cyno ฮะ หลังนั้นตรงนี้ผมจะทำการตีปกติแล้วก็สแปมปุ่ม E รัวๆเลยแบบถอดสมองเลยฮะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยเอาไปเจอกับ monster ที่เป็นเป้าเดียว หนึ่งตัว สองตัว หรือเป็นพวกบอสฮะ ใครที่มีโล่ดี heal ดีฮะ ถอดสมองเลย set up เสร็จปุ๊บ Cyno ตีมันๆ กดสแปมปุ่ม E ได้ รัวๆเลย อีกตี้หนึ่งก็จะคล้ายๆกันเลยฮะกับปาร์ตี้เมื่อกี้ เพียงแต่ว่าเราใส่ตัวละครธาตุน้ำเข้าไปหนึ่งตัว มันก็จะ combo ฮะแอคเกอร์แวตบีอาจจะตัวละคร Cyno ด้วย แล้วก็ตัวละคร Cyno เนี่ยมีโอกาสที่ได้ปิด combo มะเฟืองด้วยฮะตรงนี้ก็จะกลายเป็น Cyno Bloom ได้ damage จาก Hyper Bloom ด้วย damage ตัวเองด้วย damage จากแอคเกอร์แวตด้วยนู่นนั่นด้วย damage ภาพรวมก็ถือว่าเยอะมากๆ เช่นเดียวกัน ตี้หลักๆของตี้ Cyno ก็จะเป็นสองปาร์ตี้นี่ฮะใครที่มีตัวละครไหนก็ลองพลิกแพลงใส่ตัวละครอื่นๆเข้ามาแทนได้เช่นเดียวกันนะสำหรับ Cyno ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าใครมีหน้าของเทพน้ำ Furina ตัวใหม่เลยที่เพิ่งเข้ามาถามว่าจะเล่นทีม Bloom แบบนี้เล่นได้ไหมก็พอเล่นได้ฮะเพียงแต่ว่าเพื่อนเนี่ยต้องหาตัวละครที่ heal หมู่ได้เป็นตัวละครสุดท้ายใส่เข้ามาแทนผมคิดว่าก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะฮะ และก็สำหรับในส่วนหัวข้อต่อไปนะครับผมพามาดูกันที่แนวทางการปั้นตัวละคร Cyno กันบ้าง เราดูกันที่ค่า stat ก่อนเลย ค่า stat สำคัญฮะของตัวละคร Cyno แน่นอนฮะเนื่องจากเป็นตัวละคร damage เนาะเราต้องมีค่า cri และก็ค่า cri damage ฮะผมเชียร์เลยตัวละคร Cyno ยิ่งมีค่า cri เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีฮะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยฮะถ้าเกิดว่าใครไม่หาไม่ได้จริงๆฮะตามๆผมเชียร์เนี่ยอยู่ที่สัก เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์กำลังดีฮะ cri damage อัดตามที่เราได้อัดตามที่เราไหวได้เลยฮะฟื้นฟูพลังงานส่วนตัวผมเชียร์ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะใครที่เล่นเป็นสี่ Towering Fury คู่กับฟิตอะไรแบบนี้ฮะก็หนึ่งร้อยสี่สิบผมคิดว่าเพียงพอแล้ว แล้วก็อีกค่าหนึ่งสำคัญเหมือนกันก็คือค่าชำนาญธาตุเนาะเพราะตัวละครตัวนี้มี passive ด้วยที่บวกค่าของ damage เกี่ยวกับชำนาญธาตุฮะแล้วก็บางคนเอาไปเล่น Bloom ด้วยเล่นแอคเกอร์เวทอะไรด้วยก็ชำนาญธาตุค่อนข้างสำคัญนะมีสักสองร้อยโอกาสแบบนี้กำลังดีเลยนะฮะแล้วก็สำหรับต่อมาเราดูกันที่อาวุธของตัวละคร Cyno กันบ้างแน่นอนฮะหอกไม้พายของตัวละคร Cyno ดีที่สุดแล้วฮะก็คือประจำตัวเนาะถ้าเกิดว่าใครมีหอกอื่นๆสามารถใช้งานได้ฮะใครที่มีหอกเจดอันนี้สามารถใช้งานได้ฮะหรือแม้กระทั่งใครที่พลังงานไม่พอใส่เป็นสกายวาอันนี้ก็ยังคงสามารถใช้งานได้มีโฮมาก็ใช้งานได้ฮะส่วนใครหอกห้าดาวไม่มีหอกสี่ดาวแจ่มๆมีเหมือนกันฮะอันแรกเลยใช้เป็นหอก บี พี สามารถใช้งานได้ฮะให้อัตรา cri เยอะในส่วนของตรงนี้หรือจะเป็นหอก บี พี อันใหม่อันนี้ก็ไม่แย่ฮะให้อัตรา cri ด้วยถ้าเกิดว่าในทีมเนี่ยของเราเข้าเงื่อนไขฮะธาตุไม่ซ้ำกันสามธาตุขึ้นไปฮะตรงนี้ได้ค่าชำนาญธาตุด้วยซึ่งส่วนของ Cyno เองเขาก็จำเป็นฮะใช้ค่าชำนาญธาตุเช่นเดียวกันและก็สำหรับใครฮะหอกห้าดาวไม่มีหอกสี่ดาวก็ยังไม่ค่อยมีฮะนี่เลยผมเชียร์เป็นหอกสามดาวไปเลยอันนี้ใช้งานได้ดีมากๆเช่นเดียวกันฮะเพราะว่าตรงนี้ให้เป็นอัตรา cri ฮะใครที่มีขัดเกลาถึง อาร์ ห้า ตรงนี้มันจะบวกฮะความเสียหายการโจมตีปกติบวกเป็นความเสียหายไปเลยนะฮะสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวตรงนี้อันนี้เนี่ยหอกฮะต้องหาจากการเปิดกล่องของเมืองหลีเย่ฮะเพราะนั้นใครยังไม่ย่อยสามารถไปหา และก็ใช้กับ Cyno ได้เลยนะฮะ แล้วก็ถัดมากับในส่วนเซต artifact กันบ้างฮะ ส่วนตัวผมเชียร์ Cyno ที่เซตเดียวเลยก็คือเซต สี่ Thundering Fury เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเซตนี้มันเล่นค่อนข้างสนุก เล่นค่อนข้างมันมาก มันสามารถสแปมเรื่องของ skill ธาตุได้บ่อยฮะ พอเราสแปมได้บ่อยฮะ เราได้เรื่องของ damage ด้วย ได้เรื่องของการ gen พลังงานด้วยตรงนี้ เพราะว่ากด E ครั้งหนึ่งมัน drop อนุธาตุนะฮะ แล้วก็ปกติแล้วเราได้ combo นี้อยู่แล้วฮะ พวก Hyper Bloom combo บีบอัดปลุกเร้าอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เพราะนั้นเซตนี้ก็ถือว่าบวกเช่นเดียวกัน ส่วนตัวถ้าเลือกได้ฮะ เชียร์เป็นสีไฟฟ้า สี่ Thundering Fury ไปเลยนะฮะ แล้วก็ถัดมากับออฟหลักบ้างฮะช่องนาฬิกาตัวละคร Cyno เนี่ยเน้นให้เราค่าชำนาญธาตุเนาะเราใส่นาฬิกาเป็นชำนาญธาตุไปเลยฮะช่องถ้วยตรงนี้แน่นอนใส่เป็นโบนัสเสียหายไฟฟ้าฮะช่องสุดท้ายเลือกได้เลยขาด cri dam ใส่ cri dam ขาด cri rate ใส่ cri rate ฮะออฟรองเราหาได้หมดเลยฮะหาอัตรา cri หา cri damage หาพลังงานให้เพียงพอที่เหลือก็ไปลงชำนาญธาตุนั่นเองเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ถัดมากับกลุ่มดาวตัวละคร Cyno ฮะกลุ่มดาวผมมองว่า Cyno เนี่ยแค่ ซี ศูนย์ ก็เล่นได้ดีเล่นได้มันแล้วฮะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมันกว่าเดิมเพิ่มขึ้น ซี หนึ่ง เนี่ยมันช่วยให้เราโจมตีเร็วขึ้นเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนตัวผมมองว่าแค่ ซี ศูนย์ ฮะเล่นได้ดีมากๆอยู่แล้วใครอยากได้ damage ตึงๆไปที่ ซี สอง ฮะมันจะได้โบนัสเสียหายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาด้วยแต่ส่วนตัวผมมองว่าเชียร์แค่ ซี ศูนย์ แล้วก็จัดทีมดีแค่นี้คือเพียงพอแล้วนะฮะแล้วก็ถัดไปกับหัวข้อสุดท้ายแล้วแนวทางการอัพพรสวรรค์ฮะพรสวรรค์หนึ่งอย่างที่บอกฮะเราไม่ได้ใช้เลยเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นต้องอัพฮะเราอัพไปที่ skill ulti ไปหลักเลยเพราะตัวคูณฮะอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็เวลาที่เราสแปมฮะตัวของ skill ธาตุอยู่ที่ตรงนี้ฮะเพราะฉะนั้นอัพ ulti ให้เต็มอัพ skill ธาตุตามมาถ้าเต็มได้ก็ถือว่าดีเช่นเดียวกันฮะ skill อันนี้ไม่จำเป็นต้องอัพเลยเนาะโอเควันนั้นก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการอัปเดตไกด์ตัวละคร Cyno ทั้งหมดเลยในคลิปนี้เป็นแบบฉบับล่าสุดเนาะณ patch สี่จุดสอง ฮะเดี๋ยวช่วงท้ายเรามาสรุปสั้นๆสักเล็กน้อยแล้วกันฮะสรุปเลยตัวละคร Cyno ณปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้ปั้นแตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่ฮะแนวทางการปั้นแนวทางการเล่นยังคงเหมือนเดิมเลยทีมที่สุดฮะของตัวละคร Cyno ก็ยังคงเป็นทีมบีบอัดแอคแบทฮะเล่นกับตัวละครธาตุไม้นู่นนั่นอาจจะใส่ตัวละครธาตุน้ำเข้าไปเป็น Cyno Quick Bloom อะไรแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ปัจจุบันมีเทพน้ำแล้วเราลองใส่เทพน้ำเข้าไปเล่นกับ Cyno เป็น Cyno Quick Bloom เทพน้ำ buff ด้วยฮะหาตัวละคร heal แรงๆเป็นตัวละครสุดท้ายเท่านี้ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันกับตัวละคร Cyno นะ Cyno เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่เล่นมันเล่นสนุกใครชอบตัวละครที่มี gameplay แบบนี้กด ulti เปลี่ยนร่างตีรัวกด spam skill มันๆอันนี้ Cyno น่าจะค่อนข้างตอบโจทย์ฮะแล้วก็ Cyno เนี่ยเก่งมากๆกับ monster ที่เป็นมอนเดี่ยวอย่างเช่นมอนเดี่ยวตัวหนึ่ง มอนเดี่ยว สอง ตัวจำพวกบอสอะไรแบบนี้ Cyno จะเล่นง่าย แล้วก็เล่นเก่งมาก กับการ Cyno จะเล่นยากหน่อยฮะ ถ้าเกิดว่าเจอ monster ที่อยู่ค่อนข้างไกล อยู่ค่อนข้างหลายตัว แล้วก็เปลี่ยน wave ค่อนข้างบ่อยฮะ เพราะว่ามันเสียเวลาต้องกลับมา set up ใหม่นั่นเองเนาะ ยังไงใครที่มีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้เลยที่ล่างคลิปนี้ฮะ แล้วก็สุดท้ายเหมือนเดิมใครที่ชอบนะฮะรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย